วราพรในฝรั่งเศส สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุคนเลยจ้า มาเดินป่าหาเก็บเห็ดอีกแล้วค่ะทุกคน โอ้ยฝนตก น้ำท่วม <laughs> ในคลองป่าเต็มเลยคุณ พนักงานล่า พนักงานเก็บเห็ดของวราพรไปแล้วค่ะทุกคน ไปไหนแล้วก็ไม่รู้ผู้นำไปนู่น ไปค่ะ ไปเก็บเห็ดนำกันค่ะพี่น้องมื้อนี้มันลุ้นว่ามันสิมีบ่ คือฝนมันตกบ่อยมากตกเยอะมากน้ำมันก็เยอะ เนี่ยเจอแล้วเจอแล้วแขกเนี่ยดำปิดปีอยู่ตรงเนี้ย ใช่โนนนี้ไหม
วันนั้นหลุมนี้แหละที่
นี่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 
เออเออเออ เนี่ยแหละ
เนี่ยดำปิดปีไฟก็ไม่เปิดให้เรา
โอ้เหยียบอีกมั้งเนี่ย
โอ้ยเหยียบไหมโอ้ยเหยียบอีก
ยัง
งมเอา
เนี่ย
ใช่ไหม
งมเอาวันนั้นหลุมนี่แหละที่ห้ามไม่ค่อยข้ามอะ
อยู่ไหน วันไหน
วันที่ค่อยเห็นครั้งแรกที่ว่าพวกเจ้าทำอะไรอย่าข้ามมาเนี่ยหลุมนี้
ไม่ใช่หลุมนี้คนละหลุมคนละหลุม
ไม่ใช่หลุมนี้อีกหลุมนึงอันนี้หลุมใหม่
นี่แหละนี่แหละ
อันนี้หลุมไหมค่ะพี่ป่า
หลุมใหม่
อันนี้แหละโนนโนนโนนนี่แหละจำได้
หลุมใหม่หนูมาเก็บเมื่อ
มันก็เลื้อยออกไปเรื่อยๆแหละ
มันเลื้อยออกไปเรื่อยๆ
มันก็ไม่ได้ออกที่เดิมหรอกแต่ก็จำได้
มาทางนี้
ไม่เก็บแล้วฉันเก็บก่อนนะ
มางมกันก่อน
เก็บไปที่
โอ้ยก็อยากให้เขาเก็บ
ไม่เอาเหรอ
นี่ค่ะโอ้ยมืดจนว่า
แมวมันบานแล้ว
ไฟสาย Waraporn ขึ้นพี่น้องค่ะนี่ดำปิดปีตรงนี้เนี่ย
เริ่มจากข้างหน้าหนูข้างหน้านั่นก็เจออยู่
นี่ผู้ส่อง
เขาเอาดอกตูมดอกบานไม่เอาหนัก
ผู้ส่องเห็ด
เออทางหน้าพี่อะเยอะอยู่เออ
นี่ใช่ตรงนี้
โอ้ใช้ <laughs> ไปใช้เสริม
ไฟฉายนะเนี่ย
ไหนแขกอ๋อเห็นละ เห็นละโอ้ตาย
คุณอะข้างหน้าเห็นอยู่เพียเต็มพืชๆอยู่ดำน้อยๆ
ใช่
เออเนี่ยข้างหน้าแต่ข้าง
เล็กๆนะ
เก็บไปเถอะฉันไม่เก็บฉันมองไม่เห็นฉันดูเฉย
หน้าไป
เออ
ๆฉันจะส่องฉันยังไม่เห็น
มา
นั่นแหละ
พนักงานเก็บ
ค่อยๆจ้องมา
มา
ถ้าไม่มีใครบอกฉันก็ไม่เห็นนะ
มันดำนี่ ทีมงานเก็บเห็ด
มองไปเห็น
มันมืดอะ
แล้วนี่
นั่น
นั่นแหละ
ทีมงานเก็บเห็ดแตรดำอยู่แล้วค่ะทุกคนวันนี้มาเจอหลุมใหม่อีกแล้วนะ เป้าหมายใหม่อีกแล้วค่ะทุกคนวันนี้ รอบที่เท่าไหร่แล้ววันนี้
บอกไม่ถูก ลำบากมากมืดมาก
มืดมากจนแบบได้ใช้ไฟฉาย งมเก็บเอาค่ะเขาบอกว่าส่องไหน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 ว่าสั่นว่า
ส่องเท่าไหร่ก็ไม่
มันอยู่ตรงไหนว่าสั่นก้มแล้วก้มอีกแบบขยี้ตาเลยนะทุกคน
ส่องเท่าไหร่ก็ไม่เห็น
ไปค่ะ
ยังกระงุมเข็มนี่ไหมฮะ
เห็นมา
เห็นอยู่สิ
ส่องไฟให้เอาเก็บ เฮ้ย นี่ นะ มันมืดจนแบบนี่ข้างไม่เนี่ย
มองบ่เห็น
มืดจน
โอ้ดอกใหญ่
น้องไหมเก็บแล้วเอามีดตัดพร้อมนี่มันจะได้เหลือเชื้อ
ดอก ดอกกำลังอันนั้น
สุดยอดกำลังงามใช่ไหม
จ้ะ สงสัยดอกน้อยๆที่เฮาทิ้งไว้อันนั้นน่ะติ
ไม่คนละหลุม
หมอแมนคนละหลุม
คนละหลุม
บ่
นี่อันหนึ่งเธอเห็นเนี่ย นี่เหรอแมนนี่ คนละหลุมค่ะคนละหลุม
ไป มันมีหลายหลุมเลยเฮาหลุมนี้เราไปหลุมใหม่
ใส่ตะกร้าตัวเองไปนู่น
นั่นเห็นบ่นั่นอยู่ข้างไม้
ของหนูเยอะแล้ว
บ่มันดำ
เนี่ย
อ๋อบ่เห็น
ข้างไม้น่ะ มันบ่เห็นเลยนั่นแขก ว้าย เราเป้าหมายใหม่อีกแล้ว
ขนาดค่อยก้มค่อยส่องจนจะนั้นก็ยังเห็นแค่สองสามดอกเองอะ
เนี่ยขนาดถ้าหนูไม่ใช้ไฟส่องแล้วหนูไม่เห็นเนี่ยเห็นไหม
เดี๋ยวแบตพี่จุ๋มก็หมดดอก
เอ้ยมันมืด
เราก็ทรมานนะ
ไม่มี power bank อยู่
ตายตายตาย
ไปป้าใดกันมันมืดจนว่าได้ใส่ไฟ นี่ เห็นไหม มันมืดมากเลย เอานี่ดิ <laughs> คันคอยบ่ส่องก็บ่เห็นอีดีเด้นี่ เอาบ่ใส่ไฟสายอะไฟ ถึงบอกว่ามาใต้เห็ดค่ะ
ไม่ใช่ เอานี่เดี๋ยวกระเป๋า
คุณเบิ่งดูไฟสายคอยออกมันสิมืดซ้ำใดในป่า
โอ้ตาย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 
มัน <laughs> นี่ไงเหยียบอยู่เต็มเต็มที่นี่
โอ้ยเขาเหยียบไปไหม
<laughs> มองไม่เห็น
ไม่เห็น นี่ไฟสายมาเดินไป
เก็บค่ะเก็บ
โอ้ยเนาะ
เลี้ยวไปเห็นอหยังบู้ดำๆอยู่คุณเดี๋ยวย่างไปเบิ่งกันเด้อ
เออไปรถ
นี่ คับคล้ายกับขานั่น
เห็ดทานนี่นะมันแก่ก็ดำปีเลย
แตรฉันเห็นแตร <laughs> ฉันเห็นแตร
ใช่ค่ะ
มันดำมันดำฉันเห็นแตรดำ
ดำ ดำอะไร
ใช่ต้อง ใส่อันนั้นจังพระเจ้าไปไต่กบ
เป็นไส้
อ๋อไฟ
ไฟหน้าผากก็เหรอ
ใต้กบ
โอเค
มาทางนี้ไหม
ไป
พี่เห็นอยู่ ไปส่องไฟไปเห็นนี่น่ะน่ะน่ะ ตรงนั้นน่ะเป็นชุมอยู่นั่นน่ะ เนี่ยข้างหน้าเธอเนี่ย
อืมอืมเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นไหม แล้วก็หน้าตรงขอนไม้นั่นเหลียวไปไกลๆก็เห็นอยู่ โอ้ยมันมืดแหม เพราะว่ามันดอกมันยังเล็กอยู่ไง เนี่ยตรงเนี้ย
ดอกมันยังไม่ทันใหญ่ไง
ไม่รู้มันจะใหญ่หรือเปล่าอากาศตัวนี้
ใหญ่
ใหญ่อยู่แต่มันใหญ่ช้าพี่ปา
อืม เสียงหมา
โอ้ยมันมาแต่เสาแต่หมาไหม
โอ้พวกนี้ พูดอะ
เนี่ย
มันขนใส่รถ
มันใหญ่สาเพราะไอ้แขกมาเมื่อวันพุธนี่เองแม่นบ่
อืม
อืม
มันขนใส่รถก็ไม่ยองมาหมามันปล่อยว่ากู้กู้กันเลย
เออนั่นแหละ นั่นแหละข้างหน้าเธอนั่นเนี่ย ข้างไม้เธอน่ะ
เห็ดละ
<coughs> มันเพิ่งจะออก
ก็เมื่อกี้เขาก็วนอยู่แถวนี้เห็น
เออพี่ปาเพราะว่ามันมืดพี่ปาไม่เห็น
ใช่ ก็เห็นได้ใหญ่ๆ
อุ้ยเอา
เก็บ มึงดูนี่โอ้ยตายแล้วมืดตื้อตื้อ
เจอดอกใหญ่ๆกลุ่มใหญ่ๆวน
ค่ะทุกคน มันไปเห็นได้ยังไงเพราะว่ามันมืดขนาดเนี้ย
สีเดียวกับใบไม้อะ
อืม
สีเดียวกัน
โอ้ย
<laughs>
มันจะหมดได้ยังไงนั่นน่ะ
จ้ะเอา
อืม นี่ไงไอ้แขกมันยังบอกอยู่เนี่ย นี่ไง เอาเก็บอ่ะ นะมันหัวก็สิขึ้น คิดว่า เก็บไป เก็บไปเก็บไปคานไปมันก็เจอดอกใหญ่อยู่นั่นเด้
นี่ดอกใหญ่
เพีย เพียตรงเนี้ยดอกใหญ่เนี่ย
นี่
แถบเนี้ยแสดงว่ามันขึ้นมาใหม่ละตรงนี้
ก็นั่นแหละ
โอ้ย มึงดูพี่น้องค่ะป่ามืดมืดเด้ เอาฝนตกลิ้นมาแล้วป่ะนี่ โอ้ย มันจะไปเห็นได้ยังไงเห็ดแม่เนี่ย เล็กมาก แดดไม่ส่องถ้าแดดส่องเราก็จะเห็นดีนะ ใช่ไหม
อืม
โอ้ยเปิดไฟอีกแล้วค่ะทุกคนนี่ ครับตรงนี้แหละแขก เนี่
ขอนนี้แหละ
ยต่อไมเตอร์
ขอนนี้แหละที่เขาเคยเจอ
เออนั่นพี่ปาก็พูดถูก
ก็ต้นนี้แหละ
เออ
เพียงแต่ว่าเรามาเก็บหลายรอบมันโตไม่ทัน แล้วเวลาคนเดินป่ามันก็ที่มีแต่เราฝรั่งก็เดิน
มันเพิ่ง
ใครเจอเขาก็เก็บหมดนั่นแหละ
ไม่อันที่เราเจอไม่หมองไม่มันคนละหม่องมั้งค่ะสัน
ใช่มันก็ตรงนี้เราเก็บจริงๆมันก็ไม่มีแล้วก็แตกออกไปที่ใหม่นั่นแหละแถวๆนี้แหละ
อันนี้ตรง นี่ก็ใช่ใช่ใช่เพราะหนูจำเริ่มจำได้แล้ว
แถวนี้มันไม่แถวไหนหรอก
อืม เนี่ย
ใช่ เมื่อสมัยก่อนที่มาเดินแถวนี้พี่ก็ได้ที่ละดอกสองดอกพี่ก็เคยได้อยู่
เนี่ย เออแสดงว่าตอนนั้นเราไม่ได้เก็บเพราะ
เพราะเราไม่ได้สนใจมันไง
เออ ที่สุดเราก็หาเจอสองดอก
เดินเซฟว่าอย่าง
ตีนแกะค่ะตีนแกะ นี่ค่ะทุกคน พี่ก็บอกว่า เดินจนครึ่งป่าแล้วสัน เนี่ย นี่ค่ะ มันจะมีมันปูอยู่ด้วย ลอกทีนี้มันออก อันนี้เขี่ยค่ะ โอ้ยมื้อนี้อากาศบ่ค่อยดีเลยพี่น้องค่ะ ฝนก็ทำท่าจะตกด้วยป่าก็มืดค่ะ ไปต่อค่ะ มีดอกหนึ่งค่ะทุกคน เพื่อนมัน ค่ะ ไปค่ะ ทีนี้ต้องดอกใหญ่ นี่ค่ะ เดี๋ยวเก็บดอกนี้ทุกคนดูค่ะ มันอยู่ใต้มอส งาม สีส้ม หัวส้ม นี่ก็หัวส้ม อีดอกนี้ ไปค่ะ เจออีกแล้วที่นี่ดอกบักใหญ่อยู่สันว่า Waraporn เลี้ยวไปเห็นเลย
ไล่ไล่ไล่แล้ว
เขี่ยแมนเบิดละอ้อมมัน น่ะ เนี่ย แมนเบิดเลย เดี๋ยวไปเห็นตุมุติมิเป็นกำกำเลยค่ะ
เห็นยัง ยังนี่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 
โอ้ยมันยังไม่เห็นแม่ไอ้ไหมแม่เพีย
อ๋อเห็นแล้ว
ปาดไอ้ไหมมันยังไม่เห็นพี่น้อง
ไอ้ดอกใหญ่ๆชัดหน่อย
ปาดเพีย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ปาดเพียเป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่แม่นเบิดเลยพี่
โอ้ดอกบักใหญ่
โอ้ยเป็นจุ่มอยู่ค่ะพี่น้องเอ้ย
เออปานนั้นพี่จุ๋มว่าสิมาสำรวจเจ้าไปสำรวจใส่เจ้าอ่ะ
จะหนีจะหนีจะหนีแล้วไปย่างไปย่าง
จะหนีไปไหนแม่นเบิดไปยาวไปพุ่นอ่ะว้ายเก็บคือเก็บ
อ่ะเดี๋ยวหนูอัดคลิปหนูก่อน
ว่าเดี๋ยวพี่จะไปสำรวจให้วัสันดี
อ่ะ จะมาก็เดินสำรวจอยู่นี่ไง
เดี๋ยวหนูอัดคลิปหนูก่อน
เอา
โอ้นี่ดิ
เนี่ยแม่นหมดนะนี่
กันอันนี้ไม่รู้ว่าโคกไหนละมีหลายโคกโคกนี้เยอะมากเลยจ้ะ อาจจะมอง สังเกตยากหน่อยนะคะแต่เราก็พยายาม นี่ค่ะ
เป็นกอๆเลย
ดอก นะคะ ค่อยๆไล่ไปค่ะทีละจุ่มละจุ่ม
เป็นกอจริงๆนะทุกคนนี่แมนนี่
นี่ค่ะ
ปาดเพียปาดต้องบอกว่าปาดปาดปาดพี่น้อง
นี่เลย ดอกใหญ่ๆเก็บเลยจ้าพี่ไหม
เชื่อ ว้ายเพีย
นี่ค่ะ
สุดยอด
ทางนู้นก็ช่องสีแดงก็กำลังถ่ายทำอยู่นะคะ
กุ๊กกู
นี่ค่ะ เก็บกันเลยค่ะ
นี่ต้องบอกขอบคุณน้องแขก วันนี้ตานางดีมากเลยกับเห็ดแตร เดี๋ยวนี้
อ๋อ
ตานางนี่ปรับใส่เห็ดแตรเลยพี่น้อง
วันนี้มาหาเห็ดแต่โดยเฉพาะ
ค่ะ โอ้โห
จำพิกัดไม่ได้
ดอกงาม แต่ไปเจอดอนใหม่ตลอดเลย
อืม
นี่มันขึ้นไปทั่วนั่นแหละ ค่ะพี่น้องค่ะมวล
เบิ่งอยู่นี่คือจั่งเห็ดหูหนูนี่ถ้ามันบานใหญ่นี่คงสิงาม
เป็นดอก
มันมาเป็นพุ่ม
โอ้ยนางเคียบ่เก็บนี่แม่นบ่
เก็บอยู่
บ่ตั้งใจเก็บที่นั่นตั้งใจเคลียร์อย่างเดียวที่นั่น
บ่ได้เก็บ
โอ้ย บ่เก็บพ่อให้แล้วก็บ่เก็บเอา
เก็บ
ก็ไปยืนเคลียร์อยู่ซั่น
สะอ่อนมันเนาะ
เอา <laughs> พอหาเจอแล้วบอกให้เก็บไม่ยอมเก็บค่ะทุกคนบอกว่า สะอ่อนมันเลยว่าอยากเก็บนางเฝ้ามันเตือนี่ฟ้อนอ้อมมันแม่
บ่ ว่ามันดงใหญ่กันเลย
อ๋อมันโด่งไงอันนี้ยังว่าเท่าไหร่นี่เนี่ยคอยไปเจอนะไงก็นี่ เล็กๆแบบเนี้ย
โอ้ยยังดีกว่าเมื่อเช้านี้หรอกเมื่อเช้านี้มืดตึ๊บ
มืดตื้อตือ มืดตื้อตือ ว่าหลายหลายมือนี่ ทีมงานหายคนหนึ่งพี่น้อง
อืม
มือนี้ทีมหายไปอีกแล้วคนหนึ่ง เก็บค่ะเอา
ทางนั้นเขา ชอบ เงียบ
อย่านินทาอย่านินทากัน
อะไรนะ
นี่อาทิตย์หน้ามาเก็บเอาไหมเด้อ อันดอกน้อยๆมันนี่ เนี่ย โอ้ย โพดโพบักโมกแตงมาเด้อผู้ใดว่า
อื้อนะเนี่ย
เมนกอตรงพุ่นหน่อยทั้งหลาย
เล็ก เล็กมากอะทิ้งไว้เถอะพี่
ไอ มาเด้อผู้ใดอยากเก็บเห็ดแตรดำพี่น้องเอ
มีหลุม้เนี่ย
ย เพราะว่าอยู่เขต 8นี่แหละมีทั่วผืนป่า ขยันย่างกับพ่อบ่ขยันย่างกับบ่พ่อ
ขยันย่างซื่อๆบ่พอเด้ต้องตาดีนำเด้
ผู้หนึ่งบอกว่าขยันย่างซื่อๆ
หนูขยันย่างหนูก็ยังบ่พ้อเนาะ
กับบ่พ่อต้องตาดีน้ำเด้สันว่า
นี่พี่ไหม
นี่โซนที่แล้วเราก็เก็บอยู่หลุมนั้น ใส่ละหลุมเลย
จากละมันมีหลายหลุม
ไม่ใช่ เดี๋ยวอยู่หลุมขึ้นไปนิดเนี่ยนี่หลุมนี่หลุมนี่
ฮะ
หลุมอยู่ประมาณนี้เลยนี่เนี่ย
อ่ะ ถ้างั้นก็ใช่ของหนูแล้วล่ะที่ว่าหนูว่าเดินลงมา
ไม่ใช่ ค่อยเฝ้าถึงปีที่แล้ว
อ๋อ
อยู่หลุมตรงนั้น
ไม่รู้ว่าโคกไหนละมีหลายโคกโคกนี้เยอะมากเลยจ้ะ อาจจะมองสังเกตยากหน่อยนะคะแต่เราก็พยายาม นี่ค่ะ
เป็นกอๆเลย
ดอก นะคะ ค่อยๆไล่ไปค่ะ
เป็นกอจริงๆนะทุกคนนี่แมนนี่
นี่ค่ะ
ปาดเพียปาดต้องบอกว่าปาดปาดปาดพี่น้อง
ดอกใหญ่ๆเก็บเลยจ้าพี่ไหม
เจ้า ว้ายเพีย
ค่ะ
สุดยอด
ทางนู้นก็ช่องสีแดงก็กำลังถ่ายทำอยู่นะคะ
กุ๊กกู
นี่ค่ะ เก็บกันเลยค่ะ
นี่ต้องบอกขอบคุณน้องแขกวันนี้ ตานางดีมากเลยกับเห็ดแตรเดี๋ยวนี้ ตานางนี่ปรับใส่เห็ดแตรเลยพี่น้อง
วันนี้มาหาเห็ดแต่โดยเฉพาะ
ค่ะโอ้โห
จำพิกัดไม่ได้
ดอกงามแต่ไปเจอดอนใหม่ตลอดเลย นี่ มันขึ้นไปทั่วนั่นแหละ ขนาดชี้เป้าให้ขนาดนี้ยังแบบต้องแบบ มือหนาเอาไฟสายมาน้ำเด้อน้องไหม
พกมา
ป่ามันมืด
ไฟฉายส่องกบนะ
โอ้เสียมันจะขึ้นอีกอยู่ดอกเพราะว่าผู้นี้เก็บเป็นเก็บแล้วตัดขานำ
ดอกมันเป็น ดอกมัน
หยอ
มันหยอ
มันหยอไปกรีด
นี่ได้ดอก
ไปกรีดกลางเอานี่ค่ะ ไปกรีดกลางดูว่ามีตัวถากไหม ผู้เดกล่องนี่จนปวดแขนเดี๋ยวผู้เจ็บมันเจ็บ นี่ เนี่ยงามๆเลยแขก
เดี๋ยวเหยียบ
งาม
<laughs> ดูให้
งาม
นี่ค่ะ
เก็บแตรดำอีกแล้วค่ะทุกคน นี่จุ่มนี่
ดอกนี่ใหญ่สวย
ค่ะมันใหญ่สวย
อันนี้ยังเล็กอยู่เลย นั่นน่ะตรงหน้าพี่พอดี
ตรงนี้เห็นอยู่ อันนี้จนแตกแล้วเห็นไหม
ให้พี่ใหม่
เก็บหมดแล้ว
พ่อละสิ
ก็ตรงที่เดิมเหมือน
หาที่
มาเก็บเห็ดเช้านี้ก็ หมานทุกคนแล้วนี่ ได้ทั้งแตรดำ ทั้งเจคอนโอ้ตะกร้านี้มีเจคอนด้วย เนี่ย ดอกงาม
มาหลายดอกเลย
เขาเจอเจคอนดอกงามในตะกร้าเนี่ย ขอบคุณพี่น้องสุภูสุคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอให้ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ